เทศบาลนครเชียงใหม่ ลงพื้นที่ชุมชนเชียงยืน ชุมชนอุ่นอารี และชุมชนป่าเป้า เพื่อให้บริการด้านต่างๆแก่ประชาชน พร้อมรับฟังปัญหาในพื้นที่ เพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชาวชุมชน